สวัสดีค่ะพบกับชมพู่พัชชาในช่วงประเด็นสังคมวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของการศึกษาแล้วนับว่าเป็นสิ่งสำคัญมากละค่ะเพราะว่าการศึกษาจะช่วยพัฒนาคนให้สามารถไปพัฒนาประเทศชาติได้แต่ในยุคนี้อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแล้วค่ะถ้าเราจะมาศึกษาแนวทางเดิมๆบางทีเนี่ยไปในอนาคตเราอาจจะไม่สามารถจะประกอบอาชีพอย่างที่เราเห็นในวันนี้ได้เพราะฉะนั้นการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีการพัฒนาต่อยอดอยู่เรื่อยๆในเรื่องของแนวทางการศึกษาเองนะคะก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยค่ะจึงก่อเกิดแนวทางของ Active Learning ค่ะการศึกษาแบบนี้จะสามารถลดความเหลื่อมล้ำได้ไม่พอยังสามารถช่วยปรับไปให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่เกิดขึ้นด้วยซึ่งสำหรับแนวทางนี้นะคะมาโดยทางสำนักพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะหรือว่ากสศค่ะได้ร่วมกันกับทางคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐนะคะให้แนวคิดหรือว่าแนวทางการศึกษา Active Learning นี้แต่ว่าแนวทางนี้นะคะจะศึกษาเรื่องอะไรและมีที่มาที่ไปแบบไหนเดี๋ยวเราไปชมสกู๊ปนี้กันค่ะ
กสศนะครับก็เป็นกองทุนนะครับเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาที่รัฐบาลเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะมีโอกาสให้เราเนี่ยเป็นหน่วยงานเหมือนเป็นตัวกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงหรือเป็น catalyst สำหรับสร้างการเปลี่ยนแปลงในการปฏิรูปการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโจทย์เรื่องการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาโดยโจทย์ในการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษากสศจะมีภารกิจสำคัญอยู่3โจทย์นะครับก็คือการ ดูแลเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของโอกาสทางการศึกษาให้มีความเสมอภาคกันสำหรับเด็กที่มีพื้นฐานที่แตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสังกัดใดๆในพื้นที่ใดๆในประเทศนะครับประเด็นที่2คือเรื่องของคุณภาพการเรียนรู้ที่เด็กเมื่อได้โอกาสทางการศึกษาแล้วเนี่ยมีโอกาสทางการศึกษาสู่การพัฒนาตัวเองที่สอดคล้องตามความถนัดความสามารถแล้วก็สามารถเป็นกำลังคนที่มีคุณภาพของประเทศต่อไปได้นะคือในโจทย์ที่2โจทย์ที่3คือเรื่องของการ ปฏิรูประบบการศึกษาให้สามารถที่จะมีการจัดทรัพยากรจัดงบประมาณมีนโยบายแล้วก็มีมาตรการสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้ในระยะยาวซึ่งตรงนี้จะรวมไปถึงเรื่องของเกี่ยวกับครูเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับเกี่ยวกับระบบการศึกษาต่างๆอันนี้ก็จะเป็น 2-3 โจทย์สำคัญที่กสศทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่จัดการศึกษาในระบบครับเรามองเชื่อมไปตั้งแต่เด็กเยาวชนที่ยังอยู่ในวัยเรียน ไปสู่เป้าหมายให้เขาสามารถที่จะเป็นกำลังคนที่เป็นตรงไปตามความต้องการของตลาดแรงงานที่เปลี่ยนแปลงไป ทุกท่านจะทราบดีว่าตอนนี้ตลาดโลกในของการทำงานเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแทบทุกปีเพราะเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงการแข่งขันเปลี่ยนแปลงความต้องการและการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยสร้างความท้าทายให้กับระบบการศึกษาเป็นอย่างมากเพราะว่าเด็กที่เริ่มเรียนป.1 ในวันนี้กว่าเขาจะทำงานกว่าเขาจะเข้าสู่ตลาดแรงงานเนี่ยนั่นคืออีกน้อยๆ 15-20 ปี ใน 15-20 ปีข้างหน้านี้เราอาจจะไม่มีงานอยู่กว่า 6-70% ที่เคยมีในวันนี้แต่งานเหล่านั้นอาจจะหายไปอาชีพใหม่ๆที่จะก้าวกลับเข้ามาแทนที่ยังไม่มีอยู่ในวันนี้ชุดของทักษะที่จะเป็นที่ต้องการสำหรับเด็กเยาวชนกลุ่มนี้ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีอยู่ในวันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่กสศ.ทำงานร่วมกับสพท.แล้วก็หน่วยงานด้านการศึกษาต่างๆรวมถึงนักวิจัยด้วยเนี่ยคือการวิจัยพัฒนามาตรการในการสนับสนุนในห้องเรียน ในโรงเรียนให้คุณครูผู้บริหารสถานศึกษาสามารถที่จะจัดห้องเรียนให้ตอบสนองในการพัฒนาทักษะสำคัญเรื่องของ Active Learning ซึ่ง Active Learning มันจะเป็นแกนที่นำไปสู่การจัดความองค์ความรู้ในสาระสำคัญต่างๆได้ ถ้าเด็กมีความยืดหยุ่นทางปัญญาเด็กมีความสามารถที่จะ actively นะครับในการพัฒนาตัวเองสร้างการเรียนรู้ได้เนี่ยในอนาคตเราก็มีความหวังว่าเขาจะสามารถปรับตัวได้ทันต่อความต้องการ
โครงการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นะคะ เป็นโครงการที่จัดทำขึ้นมาเพื่อพัฒนาคุณครูอะค่ะ โดยเบื้องต้นเราก็มีการสำรวจความต้องการของคุณครูว่า เวลาที่คุณครูอยากจะพัฒนาชั้นเรียนของตัวเองเนี่ย มันมีองค์ความรู้เรื่องไหนหายไป หรือว่าอะไรที่จะทำแล้วทำให้เกิดการสนับสนุนการพัฒนาในห้องเรียนอย่างแท้จริงค่ะ ก็ออกมาเป็นเรื่องกระบวนการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะ ก็คือให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมฟัง แล้วก็ร่วมทดลองทำจริงเลยว่า ถ้าบทเรียนเนี้ยเราจะเอาไปใช้กับเด็กๆ เราในฐานะครูเมื่อต้องเปลี่ยนตัวเองมาเป็นผู้เรียนเนี่ย มันจะมีปัจจัยอะไรบ้างทำให้เราเห็นถึงกระบวนการเรียนรู้อะค่ะ พอเราไม่เข้าใจเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อโอเค เราไม่เข้าใจในกระบวนการนี้ เพราะว่าครูพูดได้ไม่ชัด ซึ่งในโครงการนี้ค่ะ ก็มีการอบรมทั้งหมด 8 หลักสูตรนะคะซึ่งทั้ง 8 หลักสูตรเนี่ยค่ะ ก็เป็นหลักสูตรที่คุณครูโหวตมาแล้วว่ามันน่าจะช่วยพัฒนาการเรียนการสอนในห้อง ก็จะมีทั้งในด้านที่พัฒนาทักษะ แล้วก็พัฒนากระบวนการคิดค่ะ นอกจากนี้ก็จะยังมีเรื่องกระบวนการ อย่างเช่น การสืบเสาะสืบค้นถึงแรงบันดาลใจที่อยู่ในชุมชน แล้วก็เอากลับมาเป็นเรื่องที่เขาจะเรียนรู้ในห้องเรียน เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งนะคะที่โรงเรียนบอกว่า บทเรียนของห้องเรียนมันแยกส่วนจากชีวิตจริงของเด็ก เราก็เลยแก้ไขปัญหาว่าโอเค ห้องเรียนจะไม่ได้เป็นผู้กำหนดหัวข้อเรื่องในการเรียนรู้ แต่ว่าให้เด็กเป็นคนไปสำรวจ แล้วกำหนดหัวข้อเรื่องการเรียนรู้ ห้องเรียนก็จะมีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุน แล้วก็ร่วมเรียนรู้ไปกับเด็กๆ ซึ่งทำให้เด็กๆรู้ว่าเมื่อเขาเรียนจบแล้วเขาจะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเขาได้อย่างไร
จากโครงการนี้ที่เราทำมาปีนี้เป็นปีที่2นะครับ ก็ทำให้เราเห็นความชัดเจนเลยนะครับว่าคุณครูที่เข้าร่วมโครงการในรุ่นที่ 1 ก็มีประมาณ100กว่าท่านเกือบ200 ท่านนะครับแล้วก็ไปขยายผลนะครับในโรงเรียนตัวเองแล้วก็โรงเรียนข้างเคียงนะครับพอมาในปีที่ 2 นี้นะครับเราทำงานผ่านโค้ชนะครับที่มีอยู่ 8 หลักสูตรนะครับมี 8 หลักสูตรก็ทำให้ 8 หลักสูตรนี้ไปขยายผลให้กับคุณครูก็หลักร้อยเหมือนกันนะครับปีนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก200 กว่าท่านนะครับครอบคลุมจริงๆแล้วก็ ใน8หลักสูตรเนี่ยก็จะอยู่ในแต่ละภูมิภาคของทั่วประเทศนะครับที่คุณครูเนี่ยมีโอกาสเข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วก็ตอนนี้ทำให้โครงการนี้นะครับ มีคุณครูที่เป็นครูแกนนำนะครับอยู่ในโรงเรียน หลักๆเนี่ยครับอยู่ 13 โรงเรียนนะครับแล้วก็เราได้รับความกรุณาจากสำนักงานเขตพื้นที่นะครับศึกษาธิการจังหวัดนะครับอีก 8 จังหวัดนะครับทั่วประเทศนะครับที่พร้อมจะเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็นโค้ชคอยหนุนเสริมโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันนี้จากการนำผลงานมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมคิดว่าบูธแต่ละบูธนะครับทั้ง 13 โรงเรียนเนี่ยไม่ใช่เป็นบูธที่เอาแค่ของมาโชว์ธรรมดานะครับแต่ว่ามีการนำ skill ของครูเนี่ยมาถ่ายทอดให้เห็นผ่านตัวนักเรียนนะครับเพราะวันนี้เราเห็นผลที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนนะเข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มีความมั่นใจนะครับได้ว่าโครงการพัฒนานักจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยนะครับ เกิดผลแล้วนะครับซึ่งก็สอดรับกับนโยบายที่สำคัญของสพฐ.นะครับที่พยายามจะให้เกิดนะฮะพยายามที่ทำให้คุณครูเนี่ยเกิดการจัดการเรียนรู้ในลักษณะการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนนะครับ
ค่ะก่อนที่จะมาเป็นแอปพลิเคชันนี้นะคะ คุณครูซึ่งเป็นครูผู้สอนนะคะก็ได้เข้าร่วมโครงการของกสศนะคะโครงการพัฒนาทักษะนวัตกรรมในศตวรรษที่ 21 ในการอบรมในปี 64 เราก็จะอบรมผ่านระบบ ซูมค่ะแล้วทีนี้ครูก็จะทำหน้าที่ในการเข้าสู่การอบรมกับดร.แล้วก็มาขยายสู่นักเรียนในห้องเรียนให้เข้าสู่บริบทของโรงเรียนอนุบาลตรังนะคะซึ่งในการจัดการเรียนการสอนโครงงานนวัตกรรมประสบการณ์โลกเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะคะคือขั้นตอนที่ 1 ประเมินระดับความคิดของนักเรียนนะคะและขั้นตอนที่ 2 การคิดประเด็นการเรียนรู้จากแรงบันดาลใจนะคะส่วนขั้นตอนที่ 3 ก็คือการวางแผนพัฒนาตนเองขั้นตอนที่ 4 จัดการเรียนรู้ลงมือทำนะคะส่วนขั้นตอนที่ 5 นักเรียนประเมินตนเองขั้นตอนที่ 6 คิดต่อยอดองค์ความรู้ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้ทั้ง 6 ขั้นตอนเนี่ยก็จะพัฒนาเด็กในอนาคตในศตวรรษที่ 21 เพราะการจัดการเรียนการสอนจะไม่อยู่เฉพาะในห้องเรียนทุกอย่างจะสู่โลกภายนอกนักเรียนจะมีความสุขกับการที่ได้ออกไปสู่โลกกว้างซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าการได้คิดประเด็นการเรียนรู้การได้สะท้อนความคิดเป็นสิ่งที่เด็กยุคใหม่เนี่ย สามารถที่จะเข้าถึงได้เร็วนะคะ แล้วก็เด็กก็จะมีความสุขในการจัดการเรียนรู้นะคะ และสิ่งสำคัญในขั้นตอนที่ 6 ก็คือคิดต่อยอดองค์ความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่านักเรียนเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน นักเรียนจะต้องใช้ความรู้เพื่อพัฒนาชุมชนของตนเองอะค่ะ ทุกขั้นตอนเนี่ยนักเรียนจะคิดเองหมดเลยนะคะ เพราะขั้นตอนเหล่านี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ลงมือทำค่ะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้ไปสำรวจชุมชนของตนเองปรากฏว่าเด็กจะตื่นเต้นมากเขาก็บอกว่าหนูไม่เคยไปเลยค่ะ ทั้งที่ว่าอยู่ใกล้ตัวเขาอะค่ะ แต่โอกาสที่จะได้ไปน้อย แต่เมื่อเราเข้าสู่ระบบการเรียนรู้แบบโครงงานนวัตกรรมเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความสุขการเรียน และก็สามารถคิดนวัตกรรมแอปพลิเคชัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็มาจากการคิดของนักเรียนนะคะ
วันนี้ก็จะมาจัดนิทรรศการเรื่องโครงงาน IP Square และ Application Hub เที่ยงโมเดลค่ะ นี่ค่ะเป็น Application Hub เที่ยงโมเดลที่พวกเราได้เป็นโครงงานของพวกเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้ของ Application Hub เที่ยงโมเดลค่ะ ส่วนถัดลงมาเนี่ยตรงนี้นะคะก็จะเป็น แผนที่ค่ะ แผนที่ก็จะเป็นเส้นทางที่ เราขับรถตุกๆไปสำรวจ โบราณสถานและแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมในตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังค่ะ ก็เราจะขับรถตุกๆนะคะ ไปยังเส้นทางนี้เลยค่ะ ผ่านโรงเรียนนะคะ แล้วก็ไปที่วงเวียนน้ำพุพยูนค่ะ แล้วก็เราก็จะผ่านไปที่ สโมสรข้าราชการเก่าค่ะ แล้วก็ไปที่สถานีรถไฟตรัง แล้วเราก็จะขึ้นไปที่โบสถ์คริสต์ค่ะ แล้วก็ลงมาอีกครั้งที่หอนาฬิกาจังหวัดตรัง แล้วเราก็จะเวียนไปตรงนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เจอกับอนุสาวรีย์พญารัศนุประดิษฐ์แล้วก็กลับมาที่โรงเรียนของเราตรงนี้ค่ะ ก็นะคะพอกดเข้าไปอะค่ะ ก็จะเจอกับ ชื่อสถานที่เป็นสถานที่ทั้ง10สถานที่ที่พวกเราได้ทำการแรลลี่รถตุกๆหัวกบสำรวจค่ะ ก็จะได้แก่นะคะ อนุสาวรีย์พญารัศดานุประดิษฐ์ บ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัด วงเวียนน้ำพุพยูน สโมสรข้าราชการเก่า หอนาฬิกาจังหวัดตรัง สถานีรถไฟตรัง ตึกเก่าเมืองตรัง บ้านตระกูลไซงาม คริสตจักรตรัง และสตรีทอาร์ตเมืองตรังค่ะ สมมุติว่าถ้าเราสนใจ อนุสาวรีย์พญารัศดานุประดิษฐ์นะคะเราก็ทำการกดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับ หน้าแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีชื่อสถานที่ทั้งภาษาไทย ภาษาถิ่นใต้ ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน แล้วก็จะเป็นรูปภาพนะคะ ที่พวกเราได้ทำการถ่ายในสถานที่จริง มีประวัติความเป็นมาทั้งภาษาไทย และภาษาอังกฤษ มีวิดีโอแนะนำสถานที่ มีพิกัดและทิศทางค่ะ ซึ่งสถานที่ทั้ง10สถานที่เนี่ยก็จะมีรูปแบบ คล้ายๆกันกับอนุสาวรีย์พญารัศดานุประดิษฐ์เลยค่ะ
ในวันนี้ก็นำห้องเรียนต้นแบบเป็นต้นแบบบอร์ดเกมในเรื่องของ เกม Animal Racing ซึ่งแรงบันดาลใจของตัวเกมเนี่ยก็คือเรา นำเกมที่มีอยู่ในท้องตลาดก็คือตัวเกมของ เกมเศรษฐี ในเกมเศรษฐีเนี่ยครับเด็กๆก็เล่นกันเป็นหมด ก็เลยเอาสิ่งที่ง่ายๆมาจัดก่อนเพราะเด็กไม่จะได้รู้กลไกง่ายขึ้น โดยการเลือกเนื้อหาของชั้นป.6 เป็นเรื่องของภัยพิบัติครับเพราะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเด็กๆเจอตลอดทั้งปีเลยนะครับก็เอาเรื่องง่ายๆเนี่ยใกล้ตัวเอามาจัดโดยจัดเป็นระดับ3ระดับครับระดับที่1เป็นระดับ ท้องถิ่น ระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกนะครับเด็กๆก็จะได้ทำ3รูปแบบโดยระดับท้องถิ่นเนี่ยเด็กอาจจะอยู่ในตำบลชุมชนของตนเองเลือกสถานการณ์มาบอกปัญหามารูปปัญหามาฝึกทักษะในเรื่องของศตวรรษที่21ร่วมกันครับพอมาในขยับมาในระดับประเทศก็กว้างใหญ่ขึ้นพอ ในส่วนของระดับประเทศเนี่ยเด็กก็จะรู้ของวงกว้างรู้สถานที่ท่องเที่ยวมีการสอดแทรกในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวของระดับประเทศเราไปด้วยเพื่อให้เด็กๆรู้จักพื้นที่ต่างๆที่นอกจากชุมชนของตนเองและต่อไปก็คือระดับโลกอันที่เป็นไคลแม็กซ์สูงสุดก็คือ ระดับโลกนี่แหละครับเด็กๆจะได้ออกแบบสถานการณ์เอง จะเป็นธีมของภาวะโลกร้อน เพราะซึ่ง ในการออกแบบและทำกิจกรรมเนี่ยตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ย เราเริ่มทำจากที่คุณครู ร่วมกันคิด พออบรมเสร็จปุ๊บผมใช้เพื่อนครูที่โรงเรียนเนี่ยพอทำตัว prototype ต้นแบบนะครับทำเสร็จปุ๊บเพื่อนครูก็ร่วมกันช่วยกันคิดว่าเอ๊ะเราจะเพิ่มตรงนี้ดีไหมเพิ่มเหรียญดีไหมเพิ่มการ์ดอะไรเข้าไปดีเริ่มตั้งแต่ส่วนของอนุบาลเลยคุณครูมาร่วมกันแลกเปลี่ยนแล้วก็ใช้งานแล้วก็ลองเล่นเลย พัฒนาไม่น่าจะต่ำกว่า 20-30 ครั้งครับใครไปชมไปดูงานทีก็เพิ่มให้ทีจนมาได้ชุดกิจกรรมเนี่ยครับเป็น บอร์ดเกม Animal Racing ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยครับผม
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมว่าเรื่องของการศึกษาแบบแนวทาง Active Learning แบบนี้เนี่ยนะคะ น้องๆทุกคนสามารถที่จะปฏิบัติได้จริงค่ะ ไม่ได้เรียนแต่ในห้องเรียนอย่างเดียวนะคะ แต่ว่านอกห้องเรียนแบบนี้น้องๆมาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ เป็นการต่อยอดความคิดให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆได้ เด็กทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเก่งเหมือนกัน ทุกคนมีความเก่งกันแต่ละด้านค่ะ แต่ถ้านำความเก่งแต่ละด้านนี้มารวมกัน เราสามารถที่จะผลิตในเรื่องของบริการนวัตกรรม หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ ในแบบฉบับของตัวเอง แบบฉบับที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มทางสินค้า เพื่อพัฒนาประเทศของเราในอนาคตนั่นเองละค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือสาระดีๆ ในช่วงของประเด็นสังคมวันนี้ ช่วงหน้าเรายังมีสิ่งที่น่าสนใจให้ติดตามอีกมากมาย ในช่วงสีสันวาไรตี้ครู่เดียวกลับมาพบกันค่ะ